คุณเป็นผู้ที่ชอบดูคลิปสงครามจากเทเลแกรมเป็นชีวิตจิตใจไหม คุณอยากรู้ไหมว่าสงครามในโลกอนาคตจะเป็นยังไง หรือคุณแค่อยากหาที่ปลดปล่อยความเบียวทหารของคุณ อย่างการเป็นกลุ่มก่อการร้ายเคร่งศาสนาหัวรุนแรงในตะวันออกกลาง เข้าร่วมปฏิบัติการพิเศษทางทหาร สาม วัน สังหารหมู่พวกจีนอิหร่านที่เข้ามาบุกรุกในแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ทิ้งระเบิดลงรถขนส่งเสบียง Humanitarian Aid ของพวกสหประชาชาติ Arma Assault สาม หรือว่า Arma สาม เป็นเกมแนว Milsim Sandbox ที่เปิดโอกาสให้คุณทำอะไรก็ได้ในเกม โดยเฉพาะอาชญากรรมสงคราม คุณอาจจะรู้จักเกมนี้เพราะว่าเหล่ายูทูบเบอร์ไทยหลายคนที่ทำคอนเทนต์แนว Milsim หรือว่าเกมอย่าง DayZ กับ genre โดยรวมอย่าง Battle Royale ที่มีต้นกำเนิดมาจาก mod ของ Arma เพราะว่าเกมนี้ไม่ใช่เกมยิงธรรมดาที่คุณเห็นกันในตลาด
Bitch, motherfucker, stupid.
เพราะเกมนี้จะสอนให้คุณรู้ถึงความจริงอันหดหู่ทรหดและโหดร้ายของสงคราม อย่างสงครามจริงๆนั้นแม่งต้องใช้คีย์บายเยอะขนาดไหน Hell yeah, this is what I call war because this is war. มึง get ปะพอดีว่า โอ เอส ที แม่งชื่อว่า This is war แล้วกูอยากใส่เฉยๆไม่มีอะไรแค่นั้นแหละไปในปี สองพันสามสิบห้า ในประเทศสมมุติแห่งหนึ่งที่มีนามว่าสาธารณรัฐออลติสและสตาติส เทอรี่น็อตเบสโซนเกาะจริงอย่างลิมนอสที่ตั้งในแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียน เกิดสงครามในประเทศระหว่างรัฐบาลเผด็จการของออติสและกลุ่มกบฏ เอฟ ไอ เอ ก็กำลังนาโต้จึงก้าวเข้ามาเป็นผู้ควบคุมสถานการณ์ แต่ในเวลาเดียวกันก็เป็นฝ่ายที่แอบสนับสนุนกลุ่มกบฏ เอฟ ไอ เอ จนกระทั่งมีกลุ่มใหม่เดินขอเข้ามาเสือกในเหตุการณ์ด้วย อย่างพวกสนธิสัญญากวางตุ้ง เอ เค เอ NATO Eastern Bloc Edition แม่งก็เป็นเกมอีกเกมที่ encourage ให้ผมสังหารหมู่คนจีน ถัดลงมาจากเกม Command and Conquer Generals แต่เอาจริงครับผมและน่าจะรวมถึงหลายๆคนด้วยที่มาเล่น Arma สาม นั้นแม่งไม่ได้มาเล่นเพราะเนื้อเรื่องหรอกครับ เพราะแม่งพากันมาเล่นเพราะเบียวทหารนั่นเองครับ แต่เอาจริงๆครับ Arma สาม เป็นเกมแนว sandbox ซึ่งคุณจะเล่นแบบไหนก็ได้ครับแล้วแต่คุณคิด แต่สิ่งหลักๆที่เกม Arma จะเน้นนั่นก็คือการจำลองสถานการณ์ทางทหารแบบสมจริง สมจริงหรือไม่สมจริงมึงลองคิดดูว่ามันมีกรณีหลายครั้งที่คลิป Arma สาม มันไปหลุดอยู่ในช่องข่าวจริงๆ
Video isn't real. Actually, it comes from a video game called Arma three. At The Observers, we've seen a few fake videos like these before.
ถ้านอกเหนือจากอะไรแบบนั้นแม่งก็จะ
Body slam!
Okay, fuck this.
โดย gameplay ของ Arma สาม จะมีเล่นตั้งแต่พลราบจนถึงเครื่องบินเลยครับ โดยการจำลองระบบอะไรหลายอย่างนั้นถูกทำขึ้นมาให้สมจริงเท่าที่ engine ของปี สองพันสิบสาม จะรับได้ โดยระบบแรกที่ผมจะพูดถึงครับนั่นก็คือสันหลังหลักของเกมนี้เลยอย่าง Infantry หรือว่าระบบพลราบนั่นเอง
Why do you want to join the army, son?
To murder and pillage.
And of course,
ตามที่ทุกคนรู้กันเลยครับว่า Arma แม่งไม่ใช่เกมยิงธรรมดา แล้วก็ระบบหลักของเกมแม่งก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน เอาจริงนะแม่งไม่ธรรมดาตั้งแต่ให้ bind key ร้อยกว่า key แล้วแหละ โดยเกมนี้ครับคุณจะไม่สามารถคาดหวังอะไรเหมือนเกมยิงตลาดทั่วไปอย่าง Call of Duty ได้ครับ เพราะว่าตัวละครที่คุณเล่นนั้นไม่ใช่พวกฉีดยาเข้าเส้นวิ่งสับตีนแตกกระโดด สามร้อยหกสิบ องศา โดนยิงหน้าแดงหนีหลบเข้ากับบัง คุณคือพวก cannon fodder ที่ทุกก้าวในสนามรบนั้นคือความเสี่ยง กระสุนเพียงไม่กี่นัดก็สามารถทำให้คุณลงพื้นไปนอนกับรากมะม่วงได้แล้ว
ไปคุยกับรากมะม่วงเถอะ
ผมก็ต้องขอยอมรับด้วยตัวเองเลยนะครับว่า learning curve ของระบบในเกมนี้แม่งเป็นอะไรที่น่าสับสนเป็นอย่างมาก กว่าที่ผมจะนึกได้ว่าผมสามารถกด C เพื่อเอาปืนไปตั้งไว้ในที่ราบให้มันยิงแม่นขึ้นได้ ผมก็เล่นเกมนี้ปาไปกี่ชั่วโมงแล้วก็ไม่รู้ แล้ว may or may not ครับมันอาจจะมี mechanic อีกร้อยกว่าอย่างที่ผมไม่รู้ว่ามันมีอยู่ในเกม มันฟังดูแย่ครับที่ระบบในเกมนี้มันเป็นอะไรที่น่าสับสนครับ แต่ว่าถ้าคุณเริ่มทำความเข้าใจกับมันไปเรื่อยๆ มันก็จะเป็นอะไรที่น่าสนุกครับ สนุกที่ผมหมายถึงคือการเดินเท้าไป objective ห้ากิโลเพื่อไปเหยียบกับระเบิดตายตอนใกล้ถึง แล้วใช่ครับบางครั้งการเป็นพลราบเดินเท้าอาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ดีสักเท่าไหร่ แล้วก็ยังมีอีกทางเลือกหนึ่งนั่นก็คือยานพาหนะนั่นเองครับ โดยยานพาหนะในเกมนี้จะมีตั้งแต่รถเรือไปถึงยานบินเลยครับ
All fucking righteous fucking niggas.
เดี๋ยวผมจะขอพูดถึงยานพาหนะทั่วไปอย่างรถก่อนครับ โดยรถของเกมนี้ครับมันก็จะขับเหมือนเกมทั่วไปเลย มันก็ไม่ได้มีอะไรแปลกหรือแตกต่างไปจากนั้น แต่ระบบมันจะแตกต่างจริงๆเฉพาะจำพวกรถจู่โจม อย่างเฉพาะจำพวกรถหุ้มเกราะ ไอ เอฟ วี แล้วก็รถถังครับ และความแตกต่างอย่างนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ระบบ Ground Vehicle Combat ของ Arma สาม เป็นสิ่งที่สนุกครับ แล้ว May or May Not อาจจะเป็นหนึ่งในสิ่งที่ปลูกฝังความเบียวรถทานลงไปในรากจิตใจของผม รองลงมาจากการที่ผมเอาเวลาตัดต่อคลิปนี้ไปเสียกับการเล่น Multi-Crew Tank Combat กับแอดมินในเซิร์ฟของผม กับนั่งดู Girl und Panzer
และเป็นรถถังที่สำคัญในการปฏิบัติการสายฟ้าแลบของเยอรมนีในช่วงแรกด้วย เบาและเร็วแถมยังมีพลังวิ่งทะลวงสูงอะตัวทีหมายความว่าผลิตในเชโกสโลวาเกีย ไม่ใช่หน่วยบอกน้ำหนักหรอกนะ
โดยรถจู่โจมในเกมนี้จำพวก ไอ เอฟ วี หรือรถถังนั้นจะไม่สามารถขับได้เพียงแค่คนเดียว โดยจำเป็นต้องมีอย่างน้อยอีกสองคนเข้ามาคุมบทบาทแต่ละอย่างในรถด้วย โดยทุกบทบาทในรถนั้นก็จะมีความสำคัญเป็นของตัวเองเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น commander ที่เอาไว้ใช้ดูลาดเลาโดยรวมแล้วก็จับตาดูศัตรู หรือว่า gunner ที่เป็นคนคุมปืนถังหลัก โดยรวมครับการจะขับรถถังหรือว่าพวกรถหุ้มเกราะในเกมนี้จำเป็นต้องใช้ทีมเวิร์กระดับหนึ่ง แต่ว่าถ้าคุณเล่นในโหมด single player มันก็จะคนละเรื่องเลยครับ เพราะว่าถ้าคุณมีลูกทีมในรถถังของคุณ คุณก็สามารถคุมรถถังเหมือนเกมทั่วไปอย่าง Battlefield ได้เลยครับ ทางที่ผมแนะนำที่ดีที่สุดเลยครับนั่นก็คือการให้คุณไปนั่งอยู่เก้าอี้ gunner และลูกทีม bot ของคุณที่เหลือนั้นคุมบทบาทอย่างอื่น เพราะว่าเอาตรงๆครับการเล็งรถถังของ bot นั้นมันออกแย่ไปหน่อยครับสำหรับผม แล้วมันก็สนุกกว่าบทบาทอื่นที่เราทำอะไรแทบไม่ได้เลยนอกจากกด ดับเบิลยู เอ เอส ดี แต่ถ้า Arma มีแค่รถเกราะยานบก มันก็จะไม่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเกมจำลองทหารอย่างสมบูรณ์แบบ เพราะฉะนั้นเราก็ยังมีทางเลือกอย่างยานอากาศนั่นเองครับ โดยยานอากาศในเกมนี้มีตั้งแต่เฮลิคอปเตอร์ไปถึงเครื่องบินเลยครับ แต่ปัญหาเดียวที่ผมมีกับเหล่ายานอากาศทั้งหลายในเกมนี้เลย นั่นก็คือสิ่งที่ผมได้อธิบายไปในช่วงที่ผมพูดถึงระบบผลลาภเลยครับ Learning Curve ของเกมนี้มันคือการลงอบายทั้งเป็น ผมจะไม่อธิบายส่วนนี้สักเท่าไหร่แต่ผมจะให้คุณจินตนาการเองว่า สองร้อย ชั่วโมงเลิกกับการที่ผมเล่นเกมหานี่เดี๋ยวผมยังขับเครื่องบินแทบไม่เป็น ผมไม่รู้ว่ามันคือ skill issue ของผมเองหรือว่า playtime ของผมกับเกมนี้มันยังไม่พอ แต่อย่างน้อยครับผมก็ยังขับเฮลิคอปเตอร์ได้อยู่ครับเพราะมันไม่ได้ยากขนาดนั้น
You just be hitting my balls and shit. Hey, bro, watch your jet. Watch your jet, bro. Watch your.
มึงนั่งฮอมึงเป็นโคบี้ไบอันเนี่ย
ผมมีเพื่อนเหี้ย
โดยรวมครับจากที่พวกคุณได้ยินมา พวกคุณก็อาจจะรู้แล้วครับว่าผมเป็นคนที่เล่น Arma แบบ casual multiplayer ผมแทบไม่ได้แตะด้วยซ้ำนอกจากตอนที่ผมไปหาเกียร์ในเซิร์ฟ Warlord เป็นเด็กใหม่แล้วก็โดนคนรัสเซียด่า ส่วนใหญ่ผมจะชอบหาโหลด scenario เล่นในเวิร์กช็อปแล้วก็หาอะไรทำมั่วๆในโหมด editor ผมไม่ได้เล่น Arma สามเพราะผมคิดว่าเกมนี้มันคือเกมที่ให้ผม perform การผ่าตัดหัวใจกลางสนามรบแค่เพราะว่าผมโดนกระสุนจุดสองสองเจาะเข้าไปที่ตีนซ้ายของผม ผมเล่น Arma สามเพราะว่ามันคือเกมที่เปิดโอกาสให้ผมทำอะไรก็ได้ หรือว่าจำลองเหตุการณ์วันที่ สอง พฤษภาคม พศ สองห้าห้าสี่ ปฏิบัติการเนปจูน เอ เค เอ การปลิดชีพนายอุสมาบินลาดิน ผู้นำกลุ่มก่อการร้ายอิสลามใหญ่อย่างอัลกออิดะห์ผมชอบ Arma สามเพราะมันเป็นเกมแนว Military Sandbox ที่เปิดโอกาสให้ผมทำอะไรก็ได้แล้วแต่ใจสรรหา โดยเฉพาะการลง mod ครับ คุณยังไม่พอใจกับความยากของ Arma สาม ใช่ไหมครับผมขอแนะนำ mod อย่าง เอ ซี อี หรือว่า Advanced Combat Environment โดย mod นี้ครับจะ overhaul ทุกอย่างในเกมเลยครับไล่ตั้งแต่ระบบฟิสิกส์กระสุนไปถึงระบบปฐมพยาบาล โดยเฉพาะระบบปฐมพยาบาลที่ผมบอกได้เลยว่าหากมึงเล่นเกมนี้ถึงพันชั่วโมงมึงอาจจะไปฝึกเป็นแพทย์สนามได้เลย ต่อมาจาก mod ก็จะเป็นของจำพวกเซตสถานการณ์หรือว่า scenario อธิบายให้ง่ายๆหน่อยมันก็คือพวก game mode หรือว่าแคมเปญที่ผู้เล่นสร้างขึ้นมาเองแล้วอัปโหลดลงเวิร์กช็อป โดยปกติที่ผมแทบไม่เล่นโหมด multiplayer เลย ผมก็จะเล่นอะไรพวกนี้เป็นหลัก แล้วก็มี scenario ไม่น้อยครับที่ทำอย่างมีคุณภาพและน่าเล่นเป็นอย่างมาก มันมีตั้งแต่ game mode สุ่ม mission เล็กๆที่ให้คุณบ้าระห่ำเหมือน Battlefield ได้ หรือว่าเอาที่สุดนะครับนั่นก็คือแม่งรีเมคทั้งแคมเปญของ Cold War Assault ลง Arma สาม ผมว่าอะไรพวกนี้มันเป็น Seal of Approval ให้เหล่า commu เกมนี้ที่ dedicate พอจะสร้างผลงานที่โคตรคีโนให้กับเกมนี้ตลอดเวลา แล้วไหนๆก็พูดถึง scenario แล้วครับ ผมจะใช้ section นี้ในการอวยถึง game mode หนึ่งที่ผมชอบเป็นอย่างมาก แล้ว game mode นั้นก็ไม่ใช่อะไรเหนือไกลเลยครับนอกจาก Antistasi แปลมาจากภาษากรีกที่แปลว่าการต่อต้าน เป็น scenario เกมโหมด single player และ multiplayer ของ Arma สาม ที่เราจำลองสงครามรูปแบบกองโจรหรือว่ากอริลลาเอ้ยเอ่อกอริลลากอริลลา
Guerrilla warfare.
Guerrilla warfare เออ ช่างช่างมาเถอะไอ้เหี้ยถ้าให้อธิบายสงครามรูปแบบกองโจรง่ายๆก็คือสงครามที่คุณไม่จำเป็นต้องชนะการต่อสู้โดยตรง คุณลองจินตนาการครับว่าเกิดข้อขัดแย้งในประเทศ แล้วคุณเป็นแค่ชาวบ้านตาดำๆที่มีแต่ปืน เอ เค สั่งตรงจากทีหมู่
朋友是一个坚。
และชุดเกราะกันกระสุนเกรดสนามบีบีกัน แต่ว่าฝั่งตรงข้ามของคุณนั้นเป็นอำนาจรัฐบาลใหญ่ที่แม่งมีถึงปืนใหญ่รถถังแล้วก็เครื่องบิน การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลยว่าหากคุณไปสู้โดยตรงมันก็คือแพ้อย่างเดียวครับ แต่มันก็ไม่หมายความว่าจะไม่มีทางสู้เสมอไป เพราะว่าด้วยความที่กลุ่มของคุณเป็นแค่ชาวบ้านตาดำๆ มันก็หมายความว่าคุณสามารถเข้าไปปนอยู่กับกลุ่มฝูงชนธรรมดาได้ เราก็จะใช้สิ่งนี้ให้เป็นข้อได้เปรียบของเราครับ ไม่ว่าจะเป็นการก่อเหตุความไม่สงบต่างๆ ยิงแล้วหนี วางระเบิดคาร์บอม หรือว่าอะไรก็ตามที่แม่งเกิดขึ้นในชายแดนภาคใต้ แถมอะไรพวกนี้มันยังเป็นการฝังความกลัวให้กับฝ่ายตรงข้ามของเราครับ คุณลองจินตนาการครับว่าคุณคือทหารนายหนึ่งอยู่กับกลุ่มพวกของคุณลาดตระเวนอยู่ในชนบทแห่งหนึ่ง คุณระแวงตลอดเวลาว่าหนึ่งในสิบของชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในที่แห่งนี้แม่งเป็นพวกติดอาวุธ แต่ว่ายังไงก็ตามคุณก็ไม่ได้คิดอะไรมากว่ามันไม่มีเหตุการณ์ร้ายแรงเกิดขึ้นตั้งแต่คุณมาลาดตระเวนอยู่ในที่แห่งนี้ จู่ๆครับก็มีมอไซค์ขายไอติมขับผ่านมา ทุกคนในทีมของคุณก็แห่กันไปซื้อไอติมแดกเพราะแม่งไม่ได้แดกอะไรตั้งแต่มาลาดตระเวนที่นี่ แต่หารู้หรือไม่ว่าไอ้รถมอไซค์ขายไอติมเหี้ยนั่นแม่งคือวีไบ ลูกทีมของคุณได้หายไปกับแรงระเบิดแล้วก็เหลือแค่คุณคนเดียว คุณเลยไม่เหลืออะไรแล้วนอกจากเรียกร้องหาความช่วยเหลือจากชาวบ้านแถวๆนั้น แต่หารู้หรือไม่อีกแล้วว่าทั้งหมู่บ้านนั้นแม่งคือกลุ่มติดอาวุธหมดเลย สรุปคือคุณโดนจับไปรีดข้อมูลเรียกค่าไถ่แล้วก็ปาดคอลุงไลลีโดยใน Antistasi ครับนอกจากการที่คุณต้องออกไปรบแล้วก็ยังมีอย่างอื่นที่คุณต้องบริหารด้วย ไม่ว่าจะเป็นเงินทุนของ faction กำลังพล หรือแม้กระทั่งระดับความเกรี้ยวกราดของฝ่ายตรงข้าม โดยเฉพาะไอ้ระดับความเกรี้ยวกราดนี่แหละครับ เพราะว่าหากคุณแหกกฎเจนีว่ามากเกินไป หรือว่าตีฐานแม่งมากเกินไป จากที่คุณเจอแค่รถจี๊ปติดปืนกระจอกกระจอกคุณอาจจะได้เจอรถถังแทน อาวุธยุทโธปกรณ์ไม่จำเป็นต้องซื้อครับ เพียงแค่ไปหา loot จากเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายทั้งหลายที่คุณได้สังหารไปก็พอ ดูทุกอย่างเข้า loot box แล้วหนีกลับฐานแล้วก็เททุกอย่างลงคลังแสง หลังจากนี้ก็ enjoy กับอาวุธคุณภาพที่คุณได้มาแบบฟรีๆ โดยที่ไม่ต้องรู้สึกผิดว่าเจ้าของที่คุณขโมยมานั้นมีลูกเมียอยู่บ้านที่ต้องเลี้ยงหรือเปล่า โดยรวมครับ Antistasi เป็นการจำลองสงครามกองโจรในรูปแบบวิดีโอเกมที่ทำมาได้สมบูรณ์เป็นอย่างมาก แต่จริงมันก็ไม่ค่อยมีเกมไหนที่เอาสงครามรูปแบบนี้มาใช้เป็นระบบในเกมสักเท่าไหร่ อย่างน้อยก็มีไว้เป็นแค่ธีมเกม แต่ก็ไม่ได้มีอะไรเหนือจากนั้นอีกแล้ว แล้วก็จากคลิปต่างประเทศที่ผมเคยไปฟังมา มันก็ทำให้ผมได้รู้ว่า ทำไมธีมสงครามรูปแบบนี้มันไม่ค่อยถูกนำเสนอในวิดีโอเกมขนาดนั้น สาเหตุหลักๆเลยครับก็คือเรื่องการเมือง เพราะว่าเอาจริงครับมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับบริษัทค่ายดังจากประเทศใหญ่ๆ ที่แม่งจะทำเกมที่เปิดโอกาสให้ผู้เล่นเป็นกลุ่มกบฏก่อความไม่สงบไล่ดักซุ่มยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารระเบิดคาร์บอมหรืออะไรก็ตาม เพราะว่าอะไรพวกนี้มันคือยุทธวิธีของกลุ่มก่อการร้าย ที่เราประเทศใหญ่ๆเหล่านี้แม่งได้ไปทิ้งระเบิดใส่ เพราะฉะนั้นครับมันไม่ค่อยดีกับ พี อาร์ ของบริษัทเกมใหญ่สักเท่าไหร่ ยกเว้นถ้าตำรวจทหารที่เราต้องไปฆ่าในเกมนั้นมันเป็นพวกนาซีหรือว่าอะไรก็ตามที่ชาติตะวันตกเกลียด อันนั้นคือการันตีขายดี พี อาร์ ดี แล้วก็รางวัล Media Literacy
Thanks for the gold, kind stranger.
เพราะฉะนั้นครับใน Antistasi คุณจะเล่นเป็นอะไรก็ได้ ทุกอย่างแม่งอยู่ในฮาร์ดไดรฟ์ของคุณครับ คุณจะก่อการร้ายหรือก่อความไม่สงบเป็นกลุ่มอะไรก็ได้แล้วแต่ใจของคุณ เพราะว่านี่คือ Antistasi จาก title ของวิดีโอนี้ครับ เกม สิบสอง ปีอย่าง Arma สาม ยังคงความ relevant มาถึงปีนี้ไหม แต่เอาจริงครับ ต่อให้มันมีภาคใหม่อย่าง Arma Reforger หรือว่าในอนาคตอย่าง Arma สี่ Arma สาม ก็ยังคงเป็นเกมที่ยังคงคุณภาพของมันไว้อยู่ดี ไม่ว่าจะเป็นเหล่า Commu Workshop ที่ Active หรือว่าเหล่า Commu Museum ที่ยังปักหลักอยู่ในเกมนี้
เพราะกูเก่งมาก เนี่ยกูฆ่าไอ้กุ๊กไปเกือบห้าพันคน ผู้หญิงแล้วก็เด็ก
เพราะฉะนั้น Arma ก็ยังคงเป็นเกมที่คุ้มค่ากับการหยิบมาเล่นครับ เอาจริงนะผมไม่มีตังค์ซื้อ Arma Reforger แต่ถ้าผมซื้อได้นี่ผมเล่นไปแล้วแหละ